สวัสดีค่ะ มื้อนี้อีปวงก็สิพาลงใต้ไปเฮ็ดผัดสะตอเนื้อเด้อ อันดับแรกเราก็มาแกะหมากสะตอซะก่อน แกะสูตรนี้ง่ายสุด เราได้เห็นหนอนทางในพร้อม บัดนี้เราก็สิมาหั่นเนื้อ เนื้อที่ใช้เป็นเศษเนื้อเด้อ ครึ่งโล 110 บัดนี้ก็สิมาตำพริกแกงใส่ขมิ้น แล้วก็กะปิเคย แล้วก็พริกแกงใต้เด้อจ้า ตำ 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 แล้วก็สิมาผัดพริกแกงบัด เอาน้ำมันใส่ เอาพริกแกงลง ผัดจนมันหอมพู้นเด้อพี่น้อง ผัด พอพริกแกงหอมดีแล้วเอาเนื้อลง คั่ว คั่ว คั่วจนเนื้อสุกพู้นเด้อพี่น้อง พอคั่วสุกดีแล้ว บัดนี้เราก็สิเอาน้ำล้างครกใส่ ใส่เพื่อตุ๋นให้เนื้อเปื่อยเลยเด้อจ้า บัดนี้เฮามาเบิ่งน้ำงวดดีแล้ว เมื่อกี้แอบเอาช้อนใส่ให้มันเปื่อยเร็ว น้ำงวดดีแล้ว เราก็สิมาปรุงรส ใส่ซอสหอย ผงปรุงรส ผงชูรส ผงนัว ชิมรสชาติเบิ่งแล้ว คันยังบ่นัวก็เพิ่มน้ำปลาเด้อพี่น้อง นี่ปวงบ่นัว เพิ่มน้ำปลาใส่ คนๆๆ บัดนี้เราสิมาใส่สะตอ ใกล้แล้วแล้ว สะตอแล้วแล้วก็ใบมะกรูด แล้วก็สิมาใส่ใบยี่หร่า แล้วก็ผักอิหยังเกาะ ผักกะเพรา เป็นจั่งใด เป็นตาแซ่บบ่